Hello ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง YSM Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับนำเสนอเกี่ยวกับแคมนะครับ ก็คือหลังวาล์วนะครับในระดับหนึ่งนะครับ ที่ให้เพื่อนๆควรรู้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ต้องการจะเปลี่ยนแคม คือถ้าเราไม่รู้นะครับเรื่องนี้ การเปลี่ยนแคมอาจจะเป็นนะครับผลเสียอย่างหนึ่งนะครับที่สาหัสนะครับ แค่เปลี่ยนแคมรถพังนะครับ เพราะเปลี่ยนแคมนะครับ เปลี่ยนแคมเป็นแล้วนะครับ ใส่แคมเป็นถูกต้องนะครับ แต่อาจจะทำให้รถพังได้นะครับ บางคนนะครับผมเคยเจอนะครับเป็นช่างนะครับ ก็คือช่างมีประสบการณ์ 10 กว่าปีนะครับ แต่เปลี่ยนแคมรถพังนะครับ เพราะอะไร เพราะเขาเป็นช่างรถเดิมนะครับ ก็คือเขาไม่เคยทำรถซิ่งนะครับ แต่ลูกค้าให้เขานะครับใส่แคมนะครับ เขาก็ใส่ปกตินะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรวิธีการใส่ มันก็เหมือนรถเดิมทั่วไปครับ แต่เขาไม่รู้เรื่องนี้นะครับ ฝาแตกนะครับ ฝาสูบแตกนะครับ ก็คือผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาให้กับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นช่างหรือไม่เป็นช่างนะครับ จะใส่เองนะครับสำหรับใครที่จะใส่เองที่ไม่มีพื้นฐานความรู้นะครับ เรื่องนี้นะครับ ถ้าใครที่รู้แล้วก็ผ่านไปได้นะครับ ก็คือระยะยกของแคมนะครับ สิ่งแรกที่เราควรรู้นะครับ เมื่อไรที่เราซื้อแคมมานะครับ ไม่ว่าเจ้าไหนก็แล้วแต่นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือ ระยะยกของแคมนะครับ เมื่อไรที่เรารู้ระยะยกของแคม เราต้องรู้หลังวาล์วของเรานะครับ กับระยะยกของแคมมันรองรับหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นหลังวาล์วเดิมนะครับ แคมยกจุด7มิลนะครับ แคมยก 7 มิล เราต้องรู้ว่ามันรองรับไหม แล้วก็สปริงวาล์วที่เราจะใช้ มันรองรับกับแคม มันรองรับระยะยกนั้นไหมนะครับ สิ่งนี้ต้องคำนึงด้วยนะครับ ว่าถ้าเราไปใส่สุ่มสี่สุ่มห้านะครับ แบบว่าเราไม่สนใจอะไรเลยนะครับ แคมยกสูงนะครับ เราไปใส่นะครับ รีเทนเนอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่มันอยู่ตรงนี้ มันไปชนหลอดวาล์วนะครับ มันทำให้นะครับ มันงัดกระเดื่องวาล์วมันงัดฝาแตกนะครับ ฝาแตกอีกนะครับ ถ้าเราไม่คำนึง เราไม่มีความรู้ก็คือเราไม่คิดก่อนที่จะใส่นะครับ ถ้าเราไม่สนใจ แล้วก็ระยะยกที่สูงเกินไปนะครับ แล้วก็ระยะยกที่สูงนะครับ แต่ไม่ถึงกับชนหลอดวาล์วแต่มันไปชนซีลก้านวาล์วรถควันไหลนะครับ แค่เปลี่ยนซีลนะครับ ควันไหลซีลก้านวาล์วแตกนะครับ แค่เปลี่ยนแคมนะครับ แล้วก็นะครับสปริงวาล์วนั่งนะครับ สปริงวาล์วไม่รองรับระยะยกของแคมที่เราจะใส่ มันก็เลยทำให้นะครับวาล์วขาดนะครับวาล์วขาดนะครับ ที่โชคร้ายมากเลยก็คือวาล์วขาด ถ้ามันไม่มาก มันอาจจะนั่งแบบนิดๆหน่อยๆ รถสะดุดนะครับ ท้ายสะดุด รอบสูงมันจะสะดุดนะครับ เราต้องคำนึงด้วยนะครับ ก็คือ 3 อย่างนะครับ เมื่อไรที่เรามีระยะยกของแคมที่เราต้องการจะใช้ เราก็ต้องรู้ว่าหลังวาล์วที่เราจะใช้มันพอไหมกับแคมแล้วก็สปริงที่เราจะใช้ มันพอหรือยังนะครับ ระยะยุบตัวนะครับว่ากี่มิลนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงค่า K นะครับ ค่า K ก็ต้องคำนึงด้วย เพราะว่าค่า K มันจะสำคัญตอนที่เราขี่นะครับวาล์วถ้าค่า K มันไม่พอนะครับวาล์วจะลอยวาล์วลอยมันทำให้วาล์วขาดได้นะครับวาล์วลอย แล้วก็ค่า K ที่แข็งเกินไป มันก็ทำให้รถของเราด้านนะครับ ท้ายไม่เดิน เราก็ต้องคำนึงด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราแบบมืออาชีพหน่อยนะครับ แบบว่าพื้นฐานนะครับเรามีก็คือเราจะวัดหลังวาล์วที่จริงของเดิมไม่ต้องวัดนะครับ เราก็ต้องรู้ครับว่าของเดิม มันรองรับแคมกี่มิลนะครับ รู้แค่นี้ก็พอเพราะว่าเดิมๆมันเหมือนหมดนะครับ แต่ถ้าเราไปทำวาล์วใหม่แล้วนะครับ ไปทำวาล์วใหม่ อย่างเช่นไปทำวาล์วโซนิกวาล์วไทเกอร์นะครับ 27 23 นะครับ ก็คือถ้าเราไปทำแล้วเราต้องวัดนะครับ เพราะว่าทุกสำนักนะครับ มันจะ รังวาล์วมันจะแตกต่างกัน ความยาวความสั้น ของ วาล์ว ของหลังวาล์วมันไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องวัดนะครับ ก่อนที่จะใช้เราต้องวัด ค่าของเดิมมันมาเหมือนกันหมด นะครับเราวัดแล้วก็เราก็ ดูถ้ามันไม่พอเราก็ต้องไปทำนะครับ ต้องไปทำ ถ้าอย่างเช่นมันชนประมาณ 1 มิลนะครับ 1 มิลเราก็ไปกดล็อกวาล์วได้ หรือไปกัดได้ หรือเจีย นะครับเจีย รีเทนเนอร์ก็ได้ หรือไปทำ วาล์วใหม่ ก็คือเปลี่ยน ก้านวาล์วนะครับ ให้มันยาวกว่าเดิมก็ได้นะครับ แต่มันก็มีผลต่อรถต่ออาการรถ มันมีผลต่อหลังวาล์วมันมีผลต่อสปริงวาล์ว ครับ เราก็ต้องคำนึงด้วยนะครับ ยางรถ125นะครับ ถ้ายก 6 มิลนะครับ ใช้ได้นะครับ 6 มิลยังใช้ได้กับหลังวาล์วเดิม แต่ถ้า มากกว่านั้นนะครับ อย่างเช่น 6.3 นะครับ 6.3 มันจะชน ซีลกั้นวาล์ว แต่สปริงวาล์วเดิม ยังไม่นั่งนะครับ ยังไม่นั่ง แต่สปริงวาล์ว คลิก ถ้าเราไม่เอา ตัวนี้ออกนะครับ แหวนรองออก มันจะนั่งนะครับ ถ้าไม่เอาออกก็ต้องตัด ก็คือ ถ้าเราไม่เคยทำนะครับ ในรถบางรุ่นที่เราไม่เคยทำวิธีที่ผมทำประจำก็คือเราต้องเช็คต้องวัดก็คือ วัดเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนว่าหลังวาล์วเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราวัดเลยครับ ประกอบทุกอย่างเสร็จ หมุนนะครับ หมุน หมุนค่อยๆหมุนแล้วก็ดูตอนที่ มันกดวาล์วสุดนะครับ ก็คือวาล์วเปิดสุด มันชนหรือเปล่า ระยะห่างของมัน กี่มิลนะครับ เราต้องเผื่อด้วยนะครับ ตอนเครื่องร้อนนะครับ เดี๋ยวเหล็กมันขยายตัว นะครับ มันชนไหมมันชนซีลกั้นวาล์วไหมถ้ามันไม่ชน เราก็ต้องดูระยะห่างนะครับ ของสปริง ว่ามันมีไหมมันนั่งหรือเปล่าครับ ต้องเผื่อนะครับอย่างน้อยๆก็1 มิลนะครับ ต้องเผื่อนะครับ เราหมุนให้มันคล่องตัวนะครับ มันชนฝาไหมนะครับ ต้องให้มัน คล่องตัวนะครับ แล้วก็ จังหวะ overlap นะครับ จังหวะก็คือตอนที่ วาล์วทั้งสองเปิดนะครับ ก็ทั้งสองเปิดนะครับ เขาเรียกว่าแลบนะครับ บางทีนะครับ บางทีเรารู้นะครับ รังวาล์วเรารู้สปริงวาล์วทุกอย่างมันพอแล้วนะครับ รังวาล์วมันไม่นั่งมันไม่ชนนะครับ แต่บางแคมบางตัวแลบมันสูงนะครับ วาล์วมันเกี่ยวกันนะครับ บางตัวมันชนกันนะครับ แบบนี้นะครับ พังแน่นอนนะครับ วาล์วขาดนะครับ ต้องเช็คนะครับ ต้องเช็คก็คือวิธีที่ผมอยากให้เพื่อนๆไปทำนะครับ ที่ก่อนที่เพื่อนๆจะเปลี่ยนแคมนะครับ ต้องเช็คประกอบเสร็จอย่าเพิ่งติดเครื่องนะครับ หมุนดูนะครับ แต่ผมแนะนำให้ถอดฝามาเช็คข้างนอกดูก่อนนะครับ ข้างนอกดูก่อน ถ้าเราไม่เช็คนะครับ ไปติดเครื่องนะครับ พัง ถ้ามันนั่งนะครับ ยังไงฝาก็แตกนะครับ เพราะเราสตาร์ทนะครับ มันใช้กำลังขานะครับ หรือสตาร์ทมือนะครับ มันแรงนะครับ มันดิดปุ๊บ ปั้งหักแน่นอนนะครับ หรือบางทีสปริงวาล์วนั่งนะครับ รถสะดุดเราไม่รู้เลยนะครับ รถสะดุดหรือรถควันไหลออกท่อนะครับ เดี๋ยวก็ต้องถอดฝาอีก ก็คือเช็คก่อนนะครับ ก็คือทุกอย่างต้องเช็คนะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ